แวร์ทซ์แล้วสำหรับปืนใหญ่ทีมนี้ใครย้ายข้ามฟากมาจากเชลซีบ้าง เริ่มต้นที่วิลเลียม กัลลาสกองหลังเบอร์ 10 จากฝรั่งเศส ย้ายมาจากเชลซีข้ามห้วยมาปืนใหญ่ในปี 2006 เป็นส่วนหนึ่งในสัญญาของแอชลีย์ โคลที่ต้องการย้ายออกจากปืนใหญ่ในช่วงรัดเข็มขัดจากการสร้างสนามมารับเงินรัสเซียในฝั่งสแตมฟอร์ดบริดจ์ ถัดมาก็เป็นตำนานสุดเหนียวปีเตอร์เช็คที่หนีการเป็นมือสองของกูตัวย้ายข้ามฟากมาในปี 2015 เป็นตัวหลักให้ปืนถึง 4 ปี ก่อนที่จะย้ายกลับไปเป็นผู้บริหารให้กับเชลซีเมื่อแขวนถุงมือแล้ว จอร์จินโญ่มิดฟิลด์ตัวโฮบอลชาวแซมบ้าก็ย้ายมาเมื่อเดือนมกราคม 2013 เพื่อเสริมกำลังในแดนกลางในการลุ้นแชมป์และยังเป็นกำลังหลักอยู่จนถึงปัจจุบัน แข้งแซมบ้าอีกหนึ่งดาวิดลุยก็เป็นอีกหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากมายกับเชลซีแต่เมื่อหมดสัญญาและไม่เป็นที่ต้องการ